สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ฉลองกับนางฟ้าสิพาเบิ่งคุณยายคั่วข้าวตอกแตกพี่น้อง หน้านี้สิเป็นจักหน่อยก็สิเป็นบุญข้าวสากเนาะ เพิ่นก็เลยคั่วข้าวตอกแตกนี่ล่ะ
คั่วไว้ยังหลายมื้ออยู่ดอก บุญข้าวสากก็ได้ เรียกไว้ ถ้าใส่เด็กเล็กเด็กน้อยเขาบ่ฮู้จักดอกว่าข้าวตอกแตกคือหยัง
แล้วก็มีไม้อันฟอยล์อีหยังก็นี่ แนวคั่วนี่
ฟอยล์ไม้กระแดงเฮา ม่อนไม้ขัดม่อนบิดนี่ล่ะ ขัดม่อนปูเฮานี่ล่ะ
ตั้งแต่มันสดเนาะยาย
เออ มันสดๆ เอามาคั่ว
ถ้ามันแห้งมาคั่วแล้วมันสิไหม้เด้ ถ้าอันนี่ฟอยล์ยกขึ้นดูยายแป๊บนึงนี่ ถ้าเอาไม้ที่มันแห้งเฮามาคั่วมันสิไหม้ อันนี้เพิ่นเอาสดๆ ก็ตัดเฮ็ดฟอยล์พอดีอันนี้ เพราะว่าใส่ข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเปียกข้าวเหนียว อันนี้ก็ไปเฮ็ดตามวิธีโบราณ เพิ่นเขาเคยเฮ็ด เพิ่นก็เฮ็ดซุมื้อนี้ ยายลาวเคยเฮ็ด แต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ด เพิ่นก็อยากเฮ็ดเนาะ ผู้เฒ่า ก็ให้ลูกให้หลานได้เบิ่ง ซุมื้อนี้ก็ไปซื้อเอาสำเร็จรูปง่ายโพดพี่น้องเอ้ย ก็บ่อยากเฮ็ดลำบาก แต่ว่าเนี่ยอาศัยเคยเฮ็ด นี่ข้าวเปลือกนี่หม้อฮ้อนอยู่แล้ว หม้อมันฮ้อนอยู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เพิ่นสิบ่ไทยที่ใส่เทื่อหลายเด้ เพิ่นสิคั่วเทื่อละหน่อยๆ เด้ เคลื่อนหมดแล้วยาย
นี่แหละ นี่ฟืนก็เอามาไว้ตะกั่วนะ
ส่วนอุปกรณ์เพิ่น ฟืนไม้ นี่แนวเพิ่นคั่วพี่น้องนี่ แนวฟอยล์ที่เพิ่นปักเนี่ย เพิ่นต้องตัดสดๆ จังซี่แหละ ถ้าเอาแห้งมาคั่วนี่มันสิไหม้เป็นกันได้เนี่ย อันที่เพิ่นปักเนี่ย
ฟอยล์ไม้ขัดม่อน
ฟอยล์ไม้ขัดม่อนเนาะ ธรรมดานี่แหละ
เฮ็ดบ้านเฮานี่ก็ตัดเอามาเฮ็ด
นี่ สองอันเปลี่ยน
แตกแล้วนี่
แตกแล้วก็งมฝาเลย ขาวจนพาเลย กระทะส่ำนี้พอดีเนาะยาย
เขาต้องกระทะใหญ่
เออ คันใหญ่หลายมันเหนื่อยมันหนักเนาะ
ใหญ่ให้มันหนักโพด
นี่อุปกรณ์ก็มีอันนี่ล่ะพี่น้อง มีข้าวเปลือกข้าวเหนียวเนาะยาย
แม่น ข้าวเหนียว
ลงปั๊บแล้วแตกแล้วบัดนี้ ซุมื้อนี้คนบ่ค่อยเฮ็ดกันดอกพี่น้อง คนบ่ค่อยคั่วแล้วซุมื้อนี้ คนก็อาศัยความสะดวก มีแต่ไปซื้อเอาที่เพิ่นสำเร็จแล้วซุมื้อนี้ น้อยนักน้อยนักแล้วผู้สิมาคั่วอยู่จังซี่ อยู่บ้านนี่ก็บ่หลายเด้ คนคั่วข้าวตอกแตกนี่ ยายลาวดูลาวเคยเฮ็ด ลาวก็เลยเฮ็ดแบบโบราณเอา ลาวคั่ว เอาพื้นคั่วนี่มันบ่ยากปานใดดอกพี่น้อง ไปยากตอนเรียกกาก
ก็เรียกมันนานได้
มันนานได้ มันก็บ่เฮ็ดยากดอกเรียก แต่ว่ามันใช้เวลา อันนี้มื้อเดียวกันหม้อฮ้อนก็แตกโลบๆๆ ก็เบิดนี่ ยิบ เออ งุ่มปั๊บ
แตกบ่ทันได้เบิด
พอดีละซ้ำนี่
นั่นหลายโจ้หลายทำไม
โจ้หลายเพิ่นก็สิไหม้ สุดท้ายแล้ว
หม้อบักใหญ่บัดนี้ หม้อบักใหญ่ หม้อบักใหญ่สุดท้าย
คือบ่ฟอยล์ใหม่นี่ยายใส่ คั่วไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิแตกพุ่นล่ะพี่น้อง
คั่วไปจั่งซี้ให้มันแตกให้เบิ่งซะก่อน เฮาค่อยงุม คันเฮาบ่งุมเฮาก็คั่วไปจั่งซี้ล่ะ
สมัยก่อนซุมกันเฮ็ดเนาะยายเนาะ
ว้าย ซุมกันเฮ็ด
ม่วนคือหยังนี่เนาะ
เฮ็ดอยู่เดิ่นบ้านเฮาขัว อยู่ซั่นได้เป็นหลาย
ผู้เลือกก็เลือก
ผู้เลือกก็เลือก ผู้ฮ้อนก็ฮ้อน
ผู้ขัวก็ขัว
เออ ผู้ขัวก็ขัว มาถอกใส่เพิ่นเฮ็ดหลาย แต่กี้ได้ผู้ละสอบปานสอบปุ๋ยพุ้นละ อันนี้เฮาเฮ็ดพอได้ใส่จักหน่อย เฮ็ดบ่หลายก็เฮ็ดใส่พอได้ใส่ห่อข้าวสากห่อข้าวน้อยนำเพิ่น
ซุมื้อนี้คนบ่นิยมเฮ็ดเนาะยาย มันสมัยใหม่เนาะ
เพิ่นบ่นิยมเฮ็ดดอก เพิ่นผู้ใดซื้อเพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้อเอาแล้วก็ง่าย
แต่ว่าก็ดีเด้ล่ะ อนุรักษ์ของเก่าโบราณเฮาไว้ แต่พ่อแต่แม่เฮา คันเฮาบ่อนุรักษ์มันก็สิสูญ สูญไปซื่อๆ นี่ล่ะเนาะ คันเฮาบ่เฮ็ดบ่ เปิดฝาแฮงก็บ่ได้แม่นบ่ มันสิออกเบิดก่อน
ฟืนเบิดกับข้าวเบิดพอดี
ฟืนก็เบิดพอดี กับข้าวเบิดพอดี โอ้ อากาศพอดีแต่เนาะ
แตกบ่ดี มันหม้อใหญ่เนาะ อันนี้มันจะแตกเลยเนาะ จำ
แล้วซับ นี่หลังจากคั่วแล้วก็สิเป็นจั่งซี้พี่น้อง นี่ นี่ ตอนนี้ก็สิไปเก็บกากออก แยกกากกับแยกขาวขาวออกจากกันนี่ สิไปฮ้อนอันนี้ออกเทื่อนึงซะก่อนนี่ แล้วก็มาเก็บกากอีกเทื่อนึง นี่หลังจากคั่วแล้วก็สิมาแยกกากออก แยกกากออก ก็ซั่นมันค่อยสิเฮ็ดเป็นขนมบ่ได้ มันสิหยา จะใช้เวลาโดนอยู่เด้อพี่น้อง ส่วนสิเก็บกากแล้วก็โดนอยู่เด้อค่ะ นี่พอเรียกแล้วก็สิเป็นลักษณะนี้พี่น้อง นี่ขาวสะอาดนี่ บ่มีกากแล้วตอนนี้ น้ำตาก็ซอย
อยู่แล้วอยู่เถียงที่นี่มัน
ตาก็เรียกซอย ว่าคั่วข้าวตอกแตกเตรียมเฮ็ดบุญเด้อพี่น้องเด้อ บุญกับวันที่ขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 บ่ยายหน่อย
แม่น
ข้าวตอกแตกขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 พี่น้อง
เดือน 10 คือบุญข้าวสาก เดือน 10 เพ็ง
เดือน 10 เพ็ง นี่ อันนี้เก็บกากแยกกากออกแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ ให้เป็นจั่งซี้พี่น้อง ข้าวตอกแตก อันนี้ก็สิไปเตรียมเฮ็ดเป็นขนมผสมกะทิ น้ำตาล แล้วก็ปั้นเป็นก้อน เพิ่นก็สิเอิ้นข้าวสาก หรือข้าวกระยาสารท สำหรับมื้อนี้คลิปคั่วข้าวตอกแตกก็พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมเนาะค่ะ ก็จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องแม่ฉลองกับนางฟ้าแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ